สวัสดีครับ ผมบอย ECU INDY นะครับ ก็วันนี้มาพบกับ Porsche รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็คือ Cayman 987 แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว PDK แล้ว เพราะฉะนั้นเป็นรหัส 987.2 นะครับ จุดอ่อนของรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 เรื่องใหญ่ๆ 1 ก็คือกล่องเครื่อง แล้วก็กล่องเกียร์ กล่องเครื่องและกล่องเกียร์ครับ มันก็จะวางแปะไว้ตรงตัวถัง แล้วก็จะมีพรมทับมันไปอีกที เพราะฉะนั้นพอเจออากาศบ้านเรานะครับ แล้วก็ผ่านมาประมาณ 10 ปี ก็จะมีอาการคันนี้ก็คืออาการวิ่งวิ่งอยู่ขับขับไป แล้วก็ไฟเกียร์มันจะเด้งปึ้งขึ้นมาจะใช้ sport mode ใช้อะไรไม่ได้เลย วิธีทำให้มันไฟหายไปนะครับ ก็คือดับเครื่องสตาร์ทใหม่ก็จะกลับมาปกติเหมือนเดิม หลังๆก็คือเจ้าของรถบอกว่ามันจะเริ่มเป็นถี่ขึ้น จะเริ่มงองแงขึ้นแล้ว แล้วก็จนไม่ไหวแล้วรำคาญก็เลยส่งมาให้ทางเราจัดการนะครับ เจ้าของรถส่งรูปมาด้วยแผงวงจรบอร์ดมันนะครับ มันก็จะมีคราบเริ่มไหม้ๆแล้ว มันไม่ได้ไหม้แค่จุดเดียวด้วยที่เจ้าของส่งมานะ ก็จะมีที่เราเจอคือไหม้อยู่ 2.2 วง เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขคันนี้นะครับก็คือไล่นั่นแหละจุดรอบๆที่มันไหม้ครับให้กลับมาถึงจะกลับมาใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเราไปดูตำแหน่ง วางกล่องเครื่องยนต์แล้วก็กล่องเกียร์มันนะครับว่าทำไมมันเกิดปัญหาตำแหน่งนะครับ กล่องเครื่องก็จะวางอยู่ประมาณด้านซ้าย แล้วก็ใต้พรม ฝั่งนี้กล่องเครื่องเป็นตำแหน่งของกล่องเครื่อง ส่วนกล่องเกียร์นะครับจะวางอยู่ตรงแถวๆเหนือซุ้มล้อนิดนึง แล้วก็จะมีฝาพวกนี้ปิดมันอยู่ เพราะฉะนั้น โอ้พรมมันหนาเป็นนิ้วเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาวิ่งมันนะครับกล่องมันก็จะร้อนด้วยตัวมันเอง แล้วก็มันจะร้อนสะสมสะสมเรื่อยๆ ก็หลังจากใช้งานมาประมาณ 10 ปี มันก็จะเกิดอาการเริ่มเสื่อมนะครับ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงสำหรับเครื่องวางกลาง แล้วก็เครื่องวางท้ายรถนะครับสำหรับค่ายอื่นนะก็จะมี R8 กับ Gallardo ที่พังกันเยอะแยะเหมือนกันเลย ก็เนื่องจากตำแหน่งกล่องเครื่องอ่ะวางเหมือนกันเป๊ะเลย R8 ก็จะอยู่ตรงนี่อยู่ตรงเหนือกับสะโพกนิดนึงอยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ยสะโพกซ้ายสะโพกขวา เพราะว่าเครื่องเป็น V8 กับ V10 นะครับตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ไม่มีลมโกรกมาเลย เพราะฉะนั้นก็จะมีแต่ความร้อนเครื่องยนต์น่ะแผ่ขึ้นมาโดนมันตรงๆเลย ก็ พังกันเยอะมาก R8 กับ Gallardo นะครับ ก็ต้องบอกว่า R8 กับ Gallardo นะครับว่ากล่องเครื่องอ่ะจะพิเศษหน่อยก็จะมี 2 ใบ ใบวางทางซ้ายกับใบวางทางขวา เพราะว่าเป็นเครื่อง V8 กับ V10 นะครับกล่องใบหนึ่งก็จะคุมซีกซ้าย แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คุมซีกขวา สมมุติว่าถ้าเราเจอนะครับใช้ไปแล้วก็เฮ้ยกล่องใบหนึ่งหลับสตาร์ทไม่ได้แล้วก็อย่าเพิ่งวางใจว่าเฮ้ยมันพังแค่ใบเดียว เวลามันพังนะครับมันจะตามมาไล่เลี่ยกันเลย ไม่กี่เดือน ถ้าใบเนี้ยซ่อมหรือว่าเบิกใหม่เสร็จแล้วนะอีกใบหนึ่งอ่ะมันจะตามมาแบบไล่เลี่ยกันเลย เพราะฉะนั้นใครที่ใช้รถตระกูลเครื่องวางกลางกับวางหลังนะครับก็ต้องทำใจนิดนึงว่าอากาศบ้านเราอ่ะมันเป็นเมืองร้อน เพราะฉะนั้นความร้อนมันแผ่ขึ้นมาสะสม หลังรถได้ ก็นั่นแหละครับ คือสาเหตุหลักๆเลยนะสำหรับค่ายรถที่วางตำแหน่งกล่องเครื่องไว้ข้างหลังรถนะครับ ข้อเสียสำหรับใครที่ใช้รถพวกเนี่ยตระกูลเครื่องวางหลังกับวางกลางนะครับ เวลามีปัญหานะครับ ถ้าดีที่สุดเลยก็คือเบิกใหม่ อันนี้จบแน่นอน แต่ว่าจะเจ็บหน่อย ส่วนถ้าใครที่เจอปัญหาแล้วก็หาที่ซ่อมนะครับ ก็ลองสืบโปรไฟล์นิดนึงว่าทางร้านรับซ่อมว่าเคยซ่อมรุ่นนี้ไหม ถ้าเคยซ่อมรุ่นนี้นะ แล้วก็บอกอาการให้เขาฟังว่าอาการมันเป็นประมาณอย่างนี้อย่างนี้นะ ให้เขาลองฟันธงดูว่ามันเป็นที่กล่อง หรือว่ามันเป็นที่ mechanic ภายในเกียร์ บางทีมันก็จะสับสนนะฮะว่าหาไม่เจอว่ามันเป็นที่อะไรถ้าไปถามร้านซ่อม ECU ก็ลองถามเขาดูว่าเฮ้ยส่ง fault ให้เขาดูว่าเนี่ยมันขึ้น fault อย่างเงี้ยเกี่ยวกับการ activate solenoid อะไรประมาณนี้ว่าใช่อาการกล่องหรืออาการเกียร์ ถ้าเขามีกล่องสำรองให้ใส่ test แล้วลองวิ่งดูก็จะดีนะครับ ส่วนใครที่มีอาการแล้วก็ทางเราแนะนำว่าจับ fault นะครับ ไปที่อู่จับ fault แล้วก็ถ่ายรูปในคอมช่างนะครับ แล้วก็มาปรึกษาทางเราได้ ถ้าทางเราแบบเห็น fault ว่าเฮ้ยอาการเนี้ยทางเราเคยทำว่าเป็นที่กล่องเครื่องยนต์หรือกล่องเกียร์นะครับ ทางเราก็จะบอกเลยว่าเป็นที่กล่องนี้แน่นอน ลองไปเช็คกล่องนี้ดูสำหรับคันนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้เจ้าของรถมารับไปลองรถดู แต่ทางเรา test และเรียบร้อยแล้วขับเป็นชั่วโมงก็ไม่มีปัญหาอะไรไฟไม่โชว์ ก็ happy แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ